เดี๋ยวเราจะพอขึ้นตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมีแยกขวาพระรามเก้าครับเราเลี้ยวไปทางพระรามเก้า
อ๋อไปทางพระราม 9เลยนะฮะ
ใช่ครับ
แน่ ไม่พบบัตร Easy Pass เอ้ย
เป็นไงครับลองถอยดูทีไหมฮะ ลอง
นี่แหละฮะทุกท่านฮะก็ Easy Pass เมืองไทยอะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม headlightmag Channel ทุกท่านครับ J!MMY ธนเทพธเนศนิรสัยวันนี้เรายังคงอยู่ในสถานการณ์ของโควิด -19 ระบาดนะครับดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทและเพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีอย่าลืมนะครับใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้มาอยู่กันกับอัครยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Rolls Royce Motor Car แห่ง Goodwood อังกฤษทุกท่านครับ Rolls Royce Ghost New Generation อันที่จริงเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีทำคลิป พาคุณไปดู Rolls Royce Ghost กันแล้วนะครับไปดูกันได้นะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆของตัวรถนั้นเราทำลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปนี้เรียบร้อยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยคลิปของเราก็เลยจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของฟีเจอร์รถมากนักเพราะเราจะมุ่งเน้นไปที่ feeling การขับว่าแตกต่างจาก Ghost รุ่นเดิมมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า ย้อนไปประมาณไม่กี่ปีก่อนที่ผมเคยลองขับ Ghost รุ่นเดิมกับ Wraith รุ่นเดิมนะครับก็เลยอยากจะรู้ว่า feeling เนี่ยมันจะต่างจากรุ่นเดิมมากน้อยแค่ไหนวันนี้เรามี instructor นะครับมาร่วมรายการเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือพี่ไก่ ของเรานั่นเองสวัสดีครับพี่ไก่เชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับน้องจิมมี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับ รบกวนกันอีกแล้วนะฮะ
ยินดีครับยินดีครับ
คราวที่แล้วเราก็รบกวนกันทีแล้วตอนคลิปคารินันนะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับผม
โอเคพี่ไก่เอาสรุปกันแบบสั้นๆเลยแล้วกัน
ครับผม
5 จุดเด่นหลักของ Ghost รุ่นนี้เนี่ยหลักๆคือมีเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะเครื่องยนต์เป็น V12
V12 ครับ
6.75 ลิตร 563 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 850 นิวตันเมตรนะครับ
ใน Ghost All New เนี่ยมี 2 อย่างที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นอกนั้นแทบจะเปลี่ยนเกือบทุกอย่าง 2 อย่างที่ไม่เปลี่ยนของ Rolls Royce ของ All New Ghost นะฮะก็คือ SOE ครับ กับร่มที่อยู่ในตัวรถนะครับ ที่สำคัญก็คือรุ่นดีไซน์ฝากระโปรงนะครับ ที่เป็นชิ้นเดียวกันทั้งชิ้นเลย ในรุ่นใหม่นี้ได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อมาแล้วด้วย
เพราะปกติแล้วรถรุ่นเก่าเนี่ยของ Ghost Gen ที่แล้วเนี่ยมันเป็นขับล้อหลังอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอาการ
ใช่ครับ ขับล้อหลังนี้เดียวครับคุณ J!MMY ครับ
feeling ตอนที่ออกตัวเต็มเท้ามันก็จะ ท้ายมันก็จะกดหน้ามันจะยกขึ้นนิดนึง
กดนิดหนึ่งครับหน้ายกขึ้นนิดหนึ่งแนวสปอร์ต แต่ตอนนี้ก็ใส่ระบบ4เลี้ยว4ล้อขึ้นไปด้วยครับ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อด้วยครับคุณ J!MMY ครับ
และนอกเหนือจากนี้นะครับคุณผู้ชมความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือโครงสร้างตัวถังคราวนี้ เขาเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแบบ Space Frame ซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของมันก็คือน้ำหนักมันจะเบาแล้วก็โครงสร้างมันจะค่อนข้างแน่นในขณะเดียวกันคือมันจะช่วยทำให้การขับขี่บนพื้นถนนขรุขระต่างๆอย่างเช่นถนนพระราม 3ที่เรากำลังจะไปลองเนี่ยนะฮะ มันจะ smooth ขึ้นมากน้อยแค่ไหนอันนี้น่าสนใจน่าลอง
แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือระบบ Planar System ครับที่คุณ J!MMY ทราบ
Planar System อันนี้คือไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามาที่ทำให้คอนเซปต์คำว่า Magic Carpet Ride ของ Rolls Royce นั้นเขาบอกว่าเป็นจริงได้มันจะดีขึ้นกว่า Ghost รุ่นเดิมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะพี่ไก่นะ
ยินดีครับ
โอเคครับไปลองกันดีกว่าครับ ในจังหวะแรกที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยเบา เบามาก เบาในแบบที่ ผมเชื่อว่าคุณผู้หญิงชอบแน่นอน และจะรักเลย สังเกตได้แล้วว่าในแง่ของการบังคับเลี้ยวอ่ะมันดีขึ้น มันไม่เหมือน Ghost เดิมเพราะ Ghost เดิมเนี่ยคือพวงมาลัยจะเหนื่อยกว่านี้หน่อยและจะยานกว่านี้นิดนึงแต่เบาน้ำหนักก็เท่าๆกัน และที่สำคัญอย่างหนึ่งคือในแง่ของการบังคับควบคุมเนี่ยถ้าผมว่าผมคุ้นชินกับรถมากกว่านี้นิดนึงเนี่ยผมว่ามันจะง่ายกว่าที่คิดเนี่ยในแง่ของโมเมนต์รถอะโอเคมันเป็น feeling รถหนักแต่ด้วยความที่พวงมาลัยเนี่ยตอบสนองดีขึ้นแอบไวขึ้นนิดนึงน้ำหนักเบาอะเท่าเดิม มันเลยทำให้การขับขี่มันยิ่งคล่องขึ้นคือถ้าคุณคิดว่ามันคือรถไซส์ใหญ่แล้วจะต้องแบบขับแบบอุ้ยอ้ายขนาดนั้น มันก็ไม่ขนาดนั้น เรื่อง power train อ่ะไม่ใช่เรื่องน่าเป็นห่วงเกียร์อัตโนมัติ ZF 8 จังหวะยังคงถ่ายทอดกำลังของมันออกมาได้อย่างดีแล้วมันก็ยัง smooth อยู่ แน่นอน ขนาดเนี่ยตอนขับเนี่ยเสียงกดปื๊ดเนี่ยโอ้พุ่งขนาดนี้เลย เนี่ยพอแตะนิดเดียวแตะคันเร่งขึ้นนิดเดียวปุ๊บพละกำลังคือมันมาพร้อมเลย มันพร้อมที่จะรอเลยแต่แนะนำฮะการขับรถไซส์นี้เนี่ยควรจะเผื่อระยะเบรกไว้สักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ด้วยน้ำหนักรถที่มันจะค่อนข้างจะเยอะเนี่ยมันต้องใช้ระยะหยุดที่เยอะกว่ารถทั่วไปนิดหนึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ดีเหมือนกันฮะพี่ไก่ที่พามาตรงช่วงทางด่วนเส้นนี้เพราะว่ารอยต่อทางด่วนช่วงนี้มันเป็นรอยต่อที่ไม่ค่อยจะโอเคซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นถึง ประสิทธิภาพของ ช่วงล่างของ Ghost ใหม่ได้ดีเหมือนกันว่าในแง่ของการซับแรงสะเทือนนั้นดีมาก และที่สำคัญนะฮะ คือความเงียบ อันเป็นจุดขายสำคัญของ Rolls Royce โหเงียบสนิทท่ามกลางสภาพอากาศตอนประมาณ บ่าย แก่ๆของวันศุกร์อย่างนี้ แล้ว interior เงียบได้ขนาดนี้ มันคือคำว่าสุนทรีฮะ เนี่ยไปด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะฮะ ลื่นเลยทีเดียว คืออยากจะถอดหน้ากากอนามัยให้คุณดูมากเลยว่าหน้าผมตอนนี้คือฟินขนาดไหนขอบอก เนี่ยไปอย่างเรื่อยๆ สบายๆ นิ่งๆ ที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณจะมีความรู้สึกเหมือนกันกับคุณขับรถบ้านๆทั่วๆไปที่ความเร็วสักประมาณ 40 มันคือแบบนั้นเชียวนะคุณผู้ชม พี่ไก่ครับตัวช่วงล่างที่ว่าเป็น
ครับผม ครับ
อุปกรณ์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นคืออะไรนะฮะ
ครับ เรียกว่ารุ่นเป็นแบบ Planar System ครับผม
ครับผม
ครับก็จะมีอุปกรณ์ที่ช่วยซับแรงของระบบช่วงล่างอะนะครับซึ่งทำให้นุ่มนวลมากขึ้นนะฮะแล้วก็ตอบสนองค่อนข้างเร็วขึ้นครับ
ครับผม ใช่ครับ ช่วงล่าง Air Suspension ปรับควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ ทำให้การซับแรงสะเทือนบนพื้นถนนนั้น โดยเฉพาะสภาพถนนใน ระบบทางด่วนบ้านเรานะ ที่ว่ารอยต่อทางด่วนมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ มันยังไปได้อย่าง smooth เกินกว่าที่เราคิดเอาไว้พอสมควร ในแง่การเปลี่ยนเลนที่ความเร็วประมาณ101นะฮะ ขออนุญาตลองเปลี่ยนนิดนึงนะครับ อย่าตกใจนะฮะ ฟึบ โอ้ คล่องขึ้นเลย ด้วยระบบเลี้ยว4ล้อที่ช่วยในการเปลี่ยนเลนเนี่ย มันช่วยได้เยอะจริงๆนะฮะ คือโอเคหน้ารถมันก็ไปก่อน แล้วท้ายรถมันไปตาม แต่มันไม่ได้เป็นแบบรถยุโรปบางค่ายที่ว่าแบบหัวไปก่อนกลาง cabin ไปตามแล้วก็ตูดปิดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ body roll นั้นน้อยมากๆ หรือแทบไม่มีเลยเหอะ ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของโครงสร้างอลูมิเนียม space frame นะครับ ที่ช่วยให้การขับขี่มันนุ่มนวลขึ้น และในขณะเดียวกันคือโครงสร้างตัวถังนั้นมันค่อนข้างแน่น แต่ feeling ของเบรกนี่บอกก่อนว่า เบากำลังดี หนืดกำลังสวย นะครับ แล้วก็สำหรับการชะลอความเร็วเนี่ย ถ้าคุณแตะเบรกแบบเบาๆ แล้วค่อยๆเหยียบลงไปนะครับ น้ำหนักที่เทมาจากด้านหลังมันจะไม่เยอะ มันก็จะเหมือนกับการเบรกรถทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ถ้าคุณแบบ suddenly hit ลงไปฟึบเลยเนี่ย คุณก็จะรู้สึกได้ถึงมวลของตัวรถที่มันก็จะอัดพุ่งเข้ามาข้างหน้า ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของรถไซส์ใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ น้ำหนักก็ ปาเข้าไปประมาณเท่าไหร่นะพี่ไก่2ตันเท่าไหร่นะไม่ได้
ครับ 2 ตันกลางๆกว่าครับ
2 ตันกลางๆใช่ไหมฮะ
ครับผม
มันกลายเป็น Rolls Royce ที่เหมาะกับการขับมากขึ้นนะ เพราะว่า Ghost รุ่นเดิมเนี่ยผมว่ามันยังเหมาะกับการเป็นรถนั่งเป็นหลัก แต่ Ghost รุ่นนี้มันเหมาะกับการขับขี่มากขึ้น แล้วสัมผัสได้เลยว่ามันแบบ มันละมุนขึ้นและมันคมขึ้น เบาะนั่งนุ่มฮะ นุ่มในแบบที่ คุณคาดหวังได้จาก Rolls Royce นั่นแหละ ที่สำคัญก็คือมันกระชับแล้วก็ พอดีไปซะทุกอย่าง มันรองรับตั้งแต่ช่วงสะบักจนถึงช่วงลำตัวลงไปได้ดีมาก และยิ่งต่อให้คุณเป็นคนตัวใหญ่ขนาดไหนก็ตามแล้วมาถึงจุดที่เรียกว่าพื้นยางมะตอยดีที่สุดในระบบทางด่วนของกรุงเทพกัน โหโห พี่ไก่
เรียบเลยใช่ไหมครับนุ่มเลย
คือแบบ โอ้โห
ครับ
นี่แหละคำว่า Magic Carpet Ride คือแทบอยากจะร้องเพลงแบบ A whole new world อะไรทีเดียวคือ
<chuckles>
เนี่ยเราวิ่งที่ความเร็วประมาณ 85 นะฮะ แล้ว body นิ่งสนิททุกอย่างไป แล้วมันก็จะนุ่มบึ๊บบึ๊บเบาๆแบบโอ้โหแบบ พี่ไก่ทำผมคืนนี้นอนไม่หลับแล้วแหละ
<chuckles>
นอนไม่หลับไม่ใช่นะอยากได้ <laughs> กิเลสเริ่มมาแล้ว <laughs> โอ้ชอบนะฮะคือ รู้สึกเลยว่าถ้าจะเซ็ตช่วงล่างรถให้มาในแนวนุ่มเนี่ย เราว่า Ghost ใหม่เนี่ยกลายเป็น benchmark ที่ดีมากเลยในแง่ที่ว่าทั้งนุ่มขึ้น แล้วก็คมขึ้นเล็กๆคมในแบบที่ทำให้คนชอบขับรถเนี่ยพอที่จะหาความรื่นรมในตำแหน่งนั่งขับได้ด้วย อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมชอบเพราะว่าในรุ่นที่แล้วเนี่ยผมว่ารุ่นที่แล้วมันเน้นกลางๆ ไปหน่อยและเน้นคนนั่งหลังไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการบังคับควบคุมมันก็จะยังไม่ได้คมแบบนี้ ตัวช่วยต่างๆของรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับพวกระบบตัวช่วยประเภทแบบว่า ADAS นะฮะ ก็จะมี Blind Spot มีมาให้
ครับมีครบถ้วนครับผมพวกนี้ครับ
นะครับ ครบถ้วน Rear Cross Traffic Alert แล้วก็ตัวช่วย
ครับ ครับ
ระบบมาตรฐานต่างๆของรถสมัยนี้จะต้องมีเนี่ย
มีครบถ้วนครับ
Ghost ให้มาครบเลยล่ะ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้มาอยู่บนเบาะหลังกันบ้างละนะฮะ ถ้าสมมุติว่าในตำแหน่ง ตั้งตรงปกตินะครับก็ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งนั่งนั้นค่อนข้างจะตั้งชันอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่ตอนนี้พอปรับให้เข้ากับสรีระและในความต้องการของผมตอนนี้นะครับ เบาะมันปรับได้ค่อนข้างจะเยอะและละเอียดพอสมควรดังนั้นเนี่ยคือเรียกว่าสบายเลยล่ะ สัมผัสได้เลยว่าถ้าเป็นในแง่ของผู้โดยสารนะครับ ระยะฐานล้อที่ยาวเป็น long wheelbase แบบนี้มีพื้นที่วางขาค่อนข้างจะเยอะ เยอะมาก ดังนั้นหายห่วง แต่ รุ่น short wheelbase เนี่ยพื้นที่มันจะน้อยไปกว่ากันเท่าไหร่ฮะพี่ไก่
17 เซนครับผม
17 เซนติเมตรโอ้ก็ไม่เท่าไหร่นะถ้างั้นเพียงแต่ว่าถ้าเป็นคนตัวใหญ่นั่งไขว่ห้างอาจจะติดนิดนึง
อืม อืมใช่ครับ ถ้าเป็นนี้ก็จะ เรียกว่า walk through ขึ้นได้ง่ายขึ้นนะฮะ
ใช่ครับผม
แต่ก็เดินขึ้นได้เลย
ด้านบนนี้ก็จะมีเป็น นี่กระจกแต่งหน้านะครับมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไฟ LED นี่คือแทบจะเรียกว่าทั้งคันรถ ส่วนแผง dash ด้านบนนั้นนะครับก็คือ ลูกเล่นนะครับให้สามารถสั่งติดตั้งเป็นดาวพวกจักรราศีต่างๆได้นะครับสามารถเลือกให้ทำแผงด้านบนเป็นแบบดาวตกได้ด้วยนะฮะมันก็สุนทรีครับคือเข้าใจนะครับว่าทำไมรถระดับราคานี้มันถึงได้แพง สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันคือคำว่างาน handmade นะ มันคือส่วนผสมร่วมกันระหว่างงานประกอบเชิงวิศวกรรมยุคใหม่กับความประณีตทางหัตถศิลป์ที่ยังคงใช้มือมนุษย์ในการทำอยู่มันเป็นเหมือนกับเป็นรางวัลชีวิตที่ดีสำหรับใครก็ตามสักคนหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าเมื่อชีวิตเดินทางมาถึงจุดหนึ่งแล้ว แล้วก็อยากจะ ให้รางวัลกับตัวเอง ผมว่าคันนี้แหละมันคือคำตอบที่ดีมากๆเลย จริงๆแล้วจะบอกว่าการที่เราเลือกใช้เส้นทางพระราม 3ตรงนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากต้องยอมรับว่าพี่จุ๋ยนะฮะผู้บริหารของ MGC Millennium เนี่ยแหละคือ เลือกพิกัดตั้งโชว์รูมได้เจ๋งมากเลยเพราะว่ามันคือถนนเส้นที่เหมาะมากในการ test ช่วงล่าง Rolls Royce ฮะ <laughs> โดยเฉพาะดูเนี่ยผ่านฝาท่อนะครับมันก็ไป float มันก็ไปของมันโอเคมันยัง ติดเรื่องของความตึงๆจากล้อเล็กๆยังติดอยู่นิดนึงแต่เอาเถอะครับ ถ้าคุณต้องการให้มัน float กว่านี้มีทางเดียวครับคาริแนน <laughs> ถ้ามันเรื่องจริงนะอันนี้เราไม่ได้ว่ามามุกหรือมาเล่นนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่แน่นอนถ้ามันก็ตามราคา แต่ถามว่า ขนาดนี้เนี่ยเพียงพอไหมโอ้โหเหลือเฟือฮะ นุ่มสักขนาดนี้ผมถือว่าดีนะมากๆเลยนะ พี่ไก่มาเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าเนาะว่า
ได้ครับผม
คุณงามความดีของ Ghost ใหม่เนี่ยนะครับเท่าที่เราลองขับกันมาวันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยคือ 1 ความคมของพวงมาลัยเพิ่มขึ้นมานิดนึงส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการที่มีระบบเลี้ยว4ล้อเพิ่มเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็ feeling ของพวงมาลัยเนี่ยคือโอเคละมันเบาในแบบ Rolls Royce ปกติที่เราคุ้นเคยกันละมันก็เป็น feeling แบบ Rolls Royce ละแต่ จุดที่อยากจะเพิ่มก็คือ ในจังหวะการเลี้ยวเนี่ยบางอย่างเนี่ยในช่วงทั้งความเร็วต่ำแล้วก็ความเร็วสูงเนี่ยเราสัมผัสได้ถึงความคมขึ้นแล้วก็เป็นไปตามสั่งมากขึ้นเมื่อเทียบกันกับพวงมาลัยของ Rolls Royce รุ่นอื่นๆที่เคยลองมาเรื่อง feeling แป้นเบรกบอกเลยว่าเบรกดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมแม้ว่าถ้าเราต้องเบรกในจังหวะที่แบบว่าเบรกลึกๆลงไปปุ๊บเนี่ยมวลของรถมันก็มาข้างหน้ากันทั้งคันเลยนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ย feeling ของแป้นเบรกเนี่ยควบคุมได้ง่ายขึ้นน้ำหนักดีขึ้นเบากำลังดีหนืดกำลังเหมาะเพราะฉะนั้นเรื่องเบรกนี่ผมว่าถือว่ามีเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีพัฒนาการที่ค่อนข้างจะดีขึ้น ไม่เพียงแค่นั้นคือช่วงล่างนะครับช่วงล่างเนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Planar System มันเลยช่วยทำให้การซับแรงสะเทือนต่างๆนะครับดีขึ้น body roll ก็ลดลง แล้วก็ให้ความนิ่งไปบนพื้นถนนขรุขระได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน นอกเหนือจากนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเรื่องของความเงียบสงบในการเดินทาง ซึ่งสัมผัสได้เลยว่ามันเงียบขึ้นกว่ารุ่นเดิมอีก โดยภาพรวมแล้วคือ Ghost ใหม่เนี่ยผมชอบมากขึ้นกว่า Ghost รุ่นเดิม ชัดเจนมาก โดยเฉพาะอย่างนี้คือหลักๆ คือมันคมขึ้น นุ่มขึ้น ซับแรงสะเทือน ซับเสียงดีขึ้น เบรกดีขึ้น พวงมาลัยคมขึ้น คือผมมองว่ามันค่อนข้างจะ คุ้มทีเดียวเลยนะสำหรับคนที่เคยมี Ghost อยู่แล้ว และคิดที่จะหา Ghost คันใหม่มาแทนคันเก่า หรือว่าใช้ร่วมกันคันเก่า แต่แน่นอนครับ ถ้าคุณอยากได้อะไรก็ตามที่smooth กว่านี้ เนียนกว่านี้ และนุ่มแบบไม่ต้องหาที่ติอะไรกว่านี้ Rolls Royce Cullinan ทุกท่านครับ headlightmag Clip วันนี้ขอบคุณพี่ไก่มาก ๆ เลยนะครับ วันนี้
ครับสวัสดีครับ
ที่มา ขับให้เราลองนั่งกันนะครับ แล้วก็มาอยู่อธิบายกันตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จาก headlightmag Channel ของเรา จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ